สวัสดีครับ วันนี้พี่อำนาจพามาดูที่ดิน หกร้อย ตารางวาแปลงสวยนะครับ อยู่รามอินทรา ห้า แยก สิบเจ็ด นะครับ การเดินทางสะดวกด้วยรถไฟฟ้าสายสีชมพูกำลังก่อสร้างนะครับ ใกล้ห้างโลตัสเอ็กเพรสบิ๊กซีเซเว่นเพียง สามร้อยห้าสิบ เมตรครับ
สวัสดีครับ วันนี้พี่อำนาจก็พามาดูที่ดิน แปลงสวยอีกหนึ่งแปลงนะครับผม หกร้อย ตารางวาครับผม ซอยรามอินทรา ห้า ห้า แยก สิบเจ็ด นะครับ ที่ดินหน้ากว้างประมาณ หกสิบ เมตรนะครับผม แล้วก็ลึกเข้าไปด้านใน สี่สิบ เมตรนะครับผม เป็นที่ดินถมแล้วนะครับผม สนใจก็ติดต่อพี่อำนาจได้นะครับผม นี่ครับ ที่ดินหน้ากว้างยาวไปโน่นตามถนน ถนนกว้าง หก เมตรนะครับผม เป็นอันนี้ก็จะเป็นรามอินทรา ห้า แยก สิบเจ็ด นะครับ เข้ามาประมาณ สองร้อย เมตรนะครับผม เป็นถนนเมนรามอินทราซอย ห้า นะครับผม นี่ครับ ก็วิ่งมาถึงตรงสี่แยกตรงจากที่ดินมาถึงตรงศาลเจ้าพ่อเสือนี่ก็ประมาณสัก สามร้อยห้าสิบ เมตรได้ครับผม นี่ครับก็จะมี อ่า เซเว่น โลตัสเอ็กเพรส เซเว่นนะครับ อันนี้ก็จะมีบิ๊กซีนะครับผม นี่นะ มีทั้งเซเว่นมีทั้งบิ๊กซีนะครับ